ดอกอีหยังครับนี่ ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นดอกอีหยังนี่ งามอยู่พี่น้อง
แม่บอกอยู่ฟังอยู่สิว่า
แม่ดอกหยังนี่แม่ ดอกอีหยังนี่
ดอกไก่ เอาอันนั้นมาเต็งไว้
หามันนุ่ง
เอาถังเต็งเต็ง
งามอยู่ครับพี่น้อง เมื่อวานปุ๋ยแล้วแล้วครับ สามกระสอบ เหลือไว้สอบหนึ่งเดี๋ยวให้ผู้เฒ่าเพิ่นมาซ้ำหม่องใดมันบ่ขึ้น พูน สุดพูนครับนะ โพนตาล มีโอกาสได้มาส่งผู้เฒ่าก็เลยมา ซอยผู้เฒ่าหว่านปุ๋ยครับ สองแถวครับ พูนขึ้นไปฮอดพูน
บอกว่าไผ
มาหว่านปุ๋ยซอยผู้เฒ่าครับ กลับบ้านมา หน้า พูนสุดโพ้นตรงเทิงพูน ปีนี้มีโอกาสได้มาหว่านปุ๋ยซอยแม่ เดี๋ยวฮอดหน้าเกี่ยวข้าว เดี๋ยวผมสิมาเกี่ยวข้าวกับผู้เฒ่าปีนี้
หากินหวง
ขอบคุณครับ
ลง ลง ข้าวนี่ข้าวเหนียวเด้ จังมันโตนเตี้ยนี่ข้าวเหนียวเด้ ข้าวเหนียวข้าวดอเด้เอก เอาอันใส่ปุ๋ยฮองพื้นสองกระสอบ เห็นว่ามันเขียวอยู่เด้
เมื่อวานปุ๋ยข้าวครับ อยู่หน้า
เขียวเด้ เห็นไหม ปุ๋ยฮองพื้น โอ้ย คันเลี้ยงหญ้าจะแม่นงัวจะแม่นสิกินจะบ่ท้องแตก
มันบ่มีน้ำครับ ฝนบ่ตก ไปตกตายแต่อยู่กรุงเทพฯก็ยังว่ากันยังว่า พูน ขึ้นไปพูน
เห็ดกอ เห็ดน้ำหมากเนี่ย บางทีก็พ้อเห็ดปวก แล้วแต่
ที่ทางลงมาอยู่นี่ รถไถเอาลง เฮ็ดใบหม่องลงใบ
เมื่อวานปุ๋ยข้าวซอยผู้เฒ่าครับ